หายไปนานเลยนะครับ คิดถึงกันไหม สำหรับผมคิดถึงพี่ๆมากๆเลยนะครับ เกิดอุบัติเหตุกับชีวิตนิดหน่อยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทำให้รู้ว่าชีวิตนั้นประมาทไม่ได้อะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะไม่ได้เปิดไพ่นานก็คิดถึงมากๆเหมือนกันนะไพ่24อยากบอกอะไรคุณอะถามถึงเรื่องงานก็จะมีอะไรมาฉุดรั้งคุณไม่อยู่แล้วตัวแม่ตัวพ่อมาเอง ใครทำงานเกี่ยวกับออนไลน์จะยอดพุ่งดี และเป็นที่สนใจของคนทั่วไป จะมีลูกค้าใหม่ connection ใหม่ๆนะครับใครที่รองานอยู่จะมีการติดต่อมา ก็แสดงฝีมือให้เต็มที่นะให้สมกับที่รอคอย ถึงแม้สถานการณ์ภายนอกจะดูถาโถมชีวิตไม่ได้เป็นดั่งใจ แต่คุณคือกัปตันครับที่กุมบังเหียนชีวิตของคุณเอง คุณเองมีความสามารถและขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง ว่าจะกี่พายุที่โหมเข้ามา คุณก็จะผ่านมันไปได้ พระเจ้าไม่ทอดทิ้งคุณครับตราบใดที่คุณร้องขอและเชื่อมั่นในพระองค์ พระองค์จะทรงนำทางคุณตามแผนที่ท่านเตรียมไว้ และเป็นช่วงเวลาที่คุณมองหลายสิ่งหลายอย่างมากยิ่งขึ้น คุณระวังมากขึ้นครับ ละเอียดกับชีวิตของตัวเองมากขึ้นทำให้คุณมองเห็นช่องทางอะไรหลาย ๆ อย่าง ความเป็นไปได้ในหลาย ๆ เรื่องที่เข้ามาล้วนแล้วแต่มาทดสอบ ขอให้เลือกจากสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจนะครับ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ คุณจะได้พบเจอกับเรื่องที่พอใจถูกต้อง จะเป็นไปตามความรู้สึกของตนเอง ได้เจอเพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่ดี คุณรู้ว่าเพื่อนที่ดีสำหรับคุณคืออะไร ขอให้ชีวิตเจอเรื่องราวที่ดีครับ ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่ๆทุกคนครับ ขอให้พบสันติสุข และฝากกดติดตามบอลทาโร่ด้วยนะครับ